สวัสดีครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการใช้งาน Web Service บน ReportWorX นะครับ ReportWorX เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างระบบรายงานนะครับ เราสามารถนำ Web Service ไม่ว่าจะเป็น Web Service ที่เราใช้บริการอยู่หรือ Web Service ที่เราสร้างขึ้นมาในองค์กรของเราเอง เอามาใช้ใน ReportWorX ได้นะครับ เช่น Web Service สำหรับดูข้อมูลลูกค้า Web Service สำหรับดูข้อมูลการผลิตเป็นต้นนะครับ ในวันนี้เราจะใช้ Web Service ที่สามารถทดสอบบนผ่านเว็บได้นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้มาใช้ ซึ่งเป็น Web Service ของ Microsoft ของผู้ให้บริการ Web Service รายหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราเปิด ReportWorX ขึ้นมาแล้วเราก็สร้างรายงานตามปกติ ซึ่งผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ จนถึงขั้นตอนที่เราจะสร้าง template นะครับ หรือ edit template อันนี้ผม edit template ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไป edit นะครับ โดยคลิกไอคอน edit จากนั้นก็จะเปิดมาที่หน้าต่างที่แสดงรายชื่อของ template ต่างๆ พร้อมกับเวอร์ชันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใน template ที่เราต้องการจะ edit ขึ้นมา ทีนี้ใน Microsoft Excel ของเรา เราก็เปิดไปยังชีตที่เราต้องการเอาข้อมูลมาวางนะครับ แล้วก็บริเวณที่เราต้องการที่จะวางข้อมูลที่ดึงมาจาก Web Service นะครับ เราให้เราสามารถที่นำ Web Service มาใช้ได้หลายวิธีนะครับ วิธีการโดยใช้เมนูก็ไปที่ Report Work แล้วก็เลือก Data Source Manager นะครับ แล้วก็ config ว่า Data Source ของเราเป็น Web Service อันนี้เป็นช่องทางที่ หนึ่ง ส่วนช่องทางที่ สอง ก็คือแบบรวดเร็ว ให้เราคลิกขวาตรงเซลล์ที่ต้องการที่เอาเอาข้อมูลมาวางนะครับ สังเกตว่าข้างบนนี้มีการ mapping data ไว้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรา mapping ลงไปตรงนี้ มันจะไปซ้อนกับข้างบน มีโอกาสจะไปซ้อนกับข้อมูลของที่ map ไว้ข้างบนหรือไม่ ไม่นะครับ ไม่ไม่ไม่มีโอกาสที่จะซ้อนทับกันเลย เพราะว่าถ้า Data ที่ mapping ไว้ข้างบนเนี่ย มันมีข้อมูลมากนะครับ มันจะยืดยืดแถวให้เราอัตโนมัตินะครับ จะไม่ซ้ำกับตัวที่เราเอา Data Source ใหม่มาวางนะครับ ตราบใดที่เราไม่เอาไปทับตรงที่มีเครื่องหมายสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ทับกัน ทีนี้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Connect to New Data Source แล้วเลือกเป็น Web Service จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่าง Web Service Connection Wizard ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก Browse นะครับ กดปุ่ม Browse แล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ของ Web Service เข้าไป ในที่นี้ผมจะใช้ ยู อาร์ แอล ของ Web Service ของผู้ให้บริการ Web Service รายหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถดูได้จาก YouTube ตอนนี้นะครับ จะมีลิงก์ที่แปะไว้ใน description ของ YouTube นะครับ จะเป็น ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ไม่ต้องใส่ username password หรือ domain อะไรนะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม connect เข้าไปเลย ตัว username password นี้นะครับ ถ้าเราได้สร้าง Web Service ไว้ในองค์กรของเรา และถ้ามี user password นะครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ทีนี้คลิกปุ่ม finish แล้วเขาจะมีรายการนะครับ Web Service ให้เราเลือก อันนี้เป็น Web Service ใน Web Service แต่ละ Web Service ก็จะมี method เราเรียกว่า Web Service Method นะครับ ให้เราเลือกตัว method ที่ชื่อว่า get code นะครับ เอามาใช้เป็นตัวอย่างในที่นี้นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม next ต่อไป จะใน Web Service เนี่ยมันจะมี parameter หรือไม่มีขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของ Web Service นั้นๆ ตามที่ผู้ออกแบบได้สร้างไว้นะครับ ในที่นี้มันก็จะมี parameter อยู่ สอง ตัวก็คือ stock symbol แล้วก็ license key ซึ่งผู้ใช้ Web Service เนี่ยจะต้องกรอกค่าเข้าไปนะครับ อันนี้เราจะสร้าง พารามิเตอร์นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถกรอกค่าผ่านเว็บได้ ดังนั้นให้เราคลิกเข้าไปในตัวคอลัมน์ที่ชื่อว่า parameter binding นะครับ เพื่อเข้าไปทำอะไร เพื่อเข้าไปสร้าง parameter ในการรับค่าจากผู้ใช้แล้วส่งให้ Web Service นั่นเองนะครับ Web Service ก็จะเอาไปใส่ใน parameter ที่ชื่อว่า stock symbol นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปเราก็จะปรากฏหน้าต่างของ parameter browser นะครับ อันนี้ผมทำการสร้าง stock สร้าง parameter ที่ชื่อว่า stock symbol กับ license key ไว้นะครับ ตรงนี้ผมจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามันมีวิธีการสร้างยังไง เราคลิกปุ่ม add นะครับ จากนั้นก็สร้าง parameter ขึ้นมา เช่น เราตั้งชื่อว่าเป็น stock symbol นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ description ไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่นะครับ มันจะไม่ปรากฏในหน้าเว็บนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไป ผู้ใช้ก็จะเห็นในหน้าเว็บว่าอ่ะอันนี้มี description ที่เกี่ยวข้องว่ายังไงนะครับ แล้วก็เข้าไป config parameter detail ก็ปล่อยให้มันว่างไว้นะครับ โอเค ซึ่งค่า default ก็จะเป็นค่าว่างนะครับ จากนั้นก็ double click เนี่ยครับ parameter ชื่อว่า stock symbol ก็จะถูก binding เข้าไปในในแถวแรกนะครับ ส่วนแถวที่ สอง ก็คือ license key นะฮะ แล้วก็ add เข้ามา แล้วก็ตั้งชื่อ parameter เป็น license key แล้วก็ใส่ description เข้าไปด้วยนะครับ license key จากนั้นก็ config parameter สำหรับ license key ของตัว Web Service ตัวนี้นะครับ ถ้าใช้งานเป็น demo ให้ใส่ศูนย์เข้าไป นอกจากว่าเราเป็นลูกค้าจริง เราก็ใส่ license key จริงเข้าไปนะครับแต่ในที่นี้เราใส่ศูนย์เข้าไป มันขึ้นอยู่กับ Web Service แต่ละตัวนะครับว่าต้องการค่าเป็นยังไงนะครับ จากนั้นคลิกโอเคเอาละครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตัว parameter ที่ชื่อว่า license key ของเราก็จะมาปรากฏในแถวที่ สอง จากนั้นก็คลิกปุ่ม next ต่อไป ตัว Web Service Data Mapping เนี่ยก็จะบอกว่ามันสามารถเอาข้อมูลประเภทไหนมาดูได้บ้างนะครับนี่ครับ Stock Volume อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะเอามาโชว์ไหมนะครับ ถ้าเราเลือกเราก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วคลิก Finish จากนั้นตัว Wizard Layout Manager ก็จะมาเลือกเซลล์ที่เราเลือกไว้ตอนแรกก็คือ เอ หก นะฮะเห็นไหมครับ เริ่มต้นที่ เอ หก อันนี้คือเป็น header นะครับ เป็น auto ส่วนตัวข้อมูลเราจะเอาข้อมูลแบบไหนมาวาง ก็จะมี สอง ค่าก็คือ return name กับ value นะครับ นี้ถ้าเราจะ add column เข้ามาใหม่ เราก็เลือก insert ตรงนี้ครับ append column เนี่ยครับ แล้วก็เลือก parameter ที่จะเอามาวาง เช่นเลือกเป็น value นะครับ แล้วคลิกโอเค แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว เท่านี้ข้อมูลก็จะถูกดึงมาจาก Web Service นะครับ ทีนี้เราอาจจะต้องการ format นะครับ format cell แล้วก็สามารถ format ได้ในที่นี้ผมเลือกเป็น general โอเค จากนั้นก็ commit change นะครับ commit template change แล้วก็คลิกโอเค อันนี้คือทับเวอร์ชันหนึ่งไปเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดตัว Excel ไป แล้วเราก็ start ตัว Report Work Service หลังจากที่เป็นไฟจราจรแล้วให้เราคลิก Visualize Report เข้าไป ถ้าเรามีการติดตั้ง Web Service ถ้าเรามีการติดตั้ง Web Interface ไว้นะครับ ก็จะเจอหน้าต่าง ก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับ License Key ค่า default เป็นศูนย์นะครับตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจ อันนี้คือพารามิเตอร์ที่ผมสร้างไว้ในตอนแรกแล้วลืมลบไปนะครับ อันนี้ครับคือ stock symbol ให้ใส่ค่าเป็น M S F T ซึ่งย่อมาจาก Microsoft นะครับ อันนี้คือ stock symbol ของ Microsoft License Key ก็ใส่เป็นศูนย์นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม execute ตัว Report Work ก็จะไปดึงข้อมูลโดยส่งพารามิเตอร์ให้กับ Web Service ดังกล่าวนะครับ แล้วก็เอาผลลัพธ์ออกมาสร้างเป็น Report ทีนี้เราคลิก to view report เลือก Open หรือ Save ก็ได้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ข้อมูลกลับมาจาก Web Service สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ